สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สะใภ้นอร์เวย์ by Joy Family นะคะ วันนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อวานที่จอยบอกว่าจอยจะมาทำขนมน้ำยาขนมจีนแล้วก็จะกินขนมจีนนะคะ วันนี้จะทำน้ำยาขนมจีนแล้วก็กินกับผักไทยสดๆ อร่อยอร่อยก่อนที่มันจะเหี่ยวหมดเนาะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้จอยกำลังจะตำแบบ ตำเครื่องแล้วก็ต้มขนมจีนนะคะ กำลังต้มขนมจีนแล้วก็น้องโซเฟียบอกน้องโซเฟียสั่ง นางนางอยากกินข้าวต้มก็เลยเดี๋ยวจะทำข้าวต้มให้น้องโซเฟียนะคะ ส่วนของพี่แฟรงก์ก็ต้องรอดูก่อนว่าจะทำอะไรให้ให้นางกินเนาะนางยังไม่ตื่นเลย ตอนนี้บ่ายสอง ต้มขนมจีนก่อนนะคะ ขนมจีนก็เต้มต้มนิดหน่อย วันนี้จะทำน้ำยากะทินะคะ ใส่กะทิกระป๋องหนึ่งเลยแล้วก็ใส่ทำน้ำยาปลากระป๋อง เอาปลากระป๋องของนอร์เวย์เนี่ยแหละค่ะมาทำนะคะทำแบบสูตรเร่งด่วนแบบกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะ แล้วก็ใส่ เอาตีนไก่ใส่ด้วยค่ะ ไม่ได้กินนานมากแล้ว ขนมจีนตีนไก่นะคะ ประมาณสองเดือนได้แล้วมั้งคะไม่ได้กินอ่ะ เนี่ยค่ะต้มขนมจีนแล้วจอยก็ ต้มขนมจีน จะได้สูตรใหม่มาเวลาต้มขนมจีนเสร็จนะคะ ต้มเสร็จแล้วก็ เอา เอาน้ำ เตายังเปิดอยู่นะ แล้วก็เอาน้ำเย็นจัดเทใส่ลงแล้วเส้นขนมจีนจะนิ่มอร่อยมากค่ะ พอเทน้ำเย็นลงไปเสร็จก็ปิดไฟได้เลย แล้วก็เอามาจับ เนี่ยค่ะ เป็นสูตรได้สูตรมาจากไปดูของน้องอ่ะ น้องซอสะใภ้เกาหลี น้องเขาบอกเคล็ดลับมาวิธีต้มเส้นให้ยังไงให้มันนุ่มเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็เอามา ทำให้มันเย็น นี่เดี๋ยวจะทำน้ำยากันนะคะ ทำน้ำยาสูตรเร่งด่วน แบบว่า ไม่ต้องอะไรมาก สูตรใครสูตรมัน สูตรอีฉันต่างหากเหมือนยายนีบอก หอมแดง หอมแดงที่เหมือนบ้านเราก็ไม่มีนะคะ ก็ใช้หอมอย่างเงี้ยค่ะ ภาษานอร์เวย์ก็เรียกชาลอตเลิก นี่แล้วก็ ใส่กระเทียมหัวหนึ่ง ทำง่ายๆกินง่ายๆ เดี๋ยวจอยขออนุญาตไปตำเครื่องเสร็จก่อนนะคะ ใส่ปลากระป๋องอันนี้เข้าไปสองกระป๋องนะคะ ปลากระป๋องมาเครลเนี่ยค่ะ จอยใส่จอยจะใส่เอาแต่เนื้อเนื้อปลานะคะ ไม่เอาเอ่อไม่เอาน้ำ คือน้ำอันนี้ค่ะ น้ำ น้ำโทมัสเนี่ย มันออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยค่ะ จอยเลยไม่เอาเนาะ ก็เอาแค่นี้ อันนี้ก็ทิ้งไป เนี่ยน้ำอย่างเงี้ยก็ทิ้งไป เราก็ตำให้เข้ากันกับเครื่องแกงของเรานะคะ เครื่องปรุงก็ใส่ตามชอบค่ะ ใส่ตามที่เราชอบเลยนะคะ ใส่ชูรสน้ำปลา น้ำปลาลงปลาร้าอะไรก็ว่าไปนะคะ นี่ค่ะ น้ำกะทิเราก็เดือดฟองได้ที่แล้วนะคะเราก็เอา เครื่องแกงที่เราตำเมื่อกี้ลงไปใส่ได้เลยนะคะ วันนี้จอยจะทำเยอะหน่อยเพราะว่า จะกินแค่วันนี้ที่เหลือน้ำที่เหลือจอยก็จะใส่ถุงแล้วก็แพ็คใส่ตู้เย็นตู้แช่แข็งไว้นะคะ เวลาจะอยากกินคราวหน้าจอยก็เอาออกมาละลายแล้วก็ ต้มใส่ลูกชงลูกชิ้นใส่ตีนไก่อะไรก็ว่าไปนะคะ นี่ เศษเศษที่เหลือก้นครกก็ใส่น้ำ น้ำลงไปนิดนึง แล้วก็เคี่ยวให้กะทิมันแตกมันเลยนะคะเนี่ย นี่เศษเศษก้น ก้นครกเราก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ ใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นอ่ะก็ทำแบบง่ายๆแบบนี้ก็อร่อยนะคะ น้ำยาข้นมาก ส่วนตัวจอยชอบ เนี่ยอย่างเงี้ยกระชายอย่างเงี้ยส่วนตัวจะชอบเอาไปทุบๆแล้วก็ใส่เวลากินมันจะได้แบบ มันจะมี กระชงกระชายลงไปด้วยเนาะกินกระชายเยอะๆดีนะคะเป็นสมุนไพรด้วย เราซื้อมาเนี่ยก็เอาไปล้างถ้าใครแบบอยู่ไกลๆเหมือนบ้านจอยอ่ะก็ซื้อมาแบบหลายๆแพ็คแล้วก็แช่ตู้เย็นตู้แช่แข็งไว้ไว้ใช้แบบนานๆเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็กระชายจะเอาไปบุอย่างนี้นะคะเนี่ยเอาไปตำตำให้มันแบบไม่ต้องละเอียดนะคะตำแบบ ให้มันแค่หัวมันแตกๆก็พอแล้วก็มาใส่อันนี้ส่วนตัวจะชอบกินแบบนี้นะคะกินแบบ เครื่องปรุงก็ใส่ตามชอบนะคะ อย่างที่จอยบอก อันนี้จอยใส่ผงรสดีไปนิดนึง ให้มันนัวๆ แล้วก็ใส่ผงนัวนิดนึงนะคะ จอยชอบกินชูรส ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดนึง ก็ไม่นิดนึงอ่ะ ให้มันนัวๆเนาะ ช้อนหนึ่ง ขออภัยนะคะ ช่วงสามสี่สะสี่ห้าวันเนี้ย แม่ค้าจะไม่ได้ทำงานให้ดูนะคะ ก็จะมาทำแบบเนี้ย ที่บ้านไลฟ์สไตล์อยู่ที่บ้านให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วเราก็ชิม อืม น้ำยาปลากระป๋องสุดยอด อร่อยมาก น้ำปลาร้าเหลือนิดนึง ใส่ให้หมดเลย น้ำปลาร้านี้เค็มนะ ของพันท้ายนรสิงห์ ใส่ส้มตำไม่อร่อยนะคะอันเนี้ย น้ำปลาร้าพันท้ายเนี่ย ใส่ส้มตำไม่อร่อยหรอก เพราะมันเค็ม เราต้องไปใส่พวกแกงพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนบอกว่าสงสัยว่า จอยทำน้ำยากะทิทำไมใส่น้ำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย คือชอบอะค่ะ ให้มันนัว เป็นสูตรดั้งเดิมของแม่ที่เคยทำให้กินเนาะแบบเนี้ย ใส่น้ำกะทิแต่ว่าใส่ปลาร้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่คนไทยจริงๆเขาก็ไม่ใส่กันหรอกค่ะ ถ้าทำน้ำกะทิเขาก็ไม่ใส่ปลาร้าเนาะ นอกจากน้ำยาป่าน้ำยาอะไรอย่างเงี้ย น้ำยาลาวอะ เขาก็จะใส่น้ำปลาร้ากัน แต่ของจอยจอยใส่ มันก็แล้วแต่เนาะ ชอบรสใครรสมัน ชอบรสชาติอาหารไทยต่างชอบไม่เหมือนกันนะคะ ชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นนะคะ สุดท้ายก็ใส่ น้ำตีนไก่ลงไป ใส่ตีนไก่ตีนไก่ลงไปอบให้มันแบบเปื่อยๆนิดนึงไม่ต้องเปื่อยจอยไม่ชอบเปื่อยมากนะคะตีนไก่ นี่แล้วก็ปิดฝาเขานิดนึง ปิดฝาเขานิดนึงให้นี่มันสุกเนาะเดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะลูก ยกมือด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้โซเฟจะมากินอะไรบอกสิ
จะกินอืม
ข้าวต้มหมู
ข้าวต้ม
แม่ทำข้าวต้มหมูให้ไอ้หนูกิน กินพื้นแบบลูกทุ่งเลยนะวันนี้ อร่อยไหมคะ นี่ค่ะขนมจีน นิดหน่อย กินขนมจีน แล้วก็ น้ำยาปลากระป๋องตีนไก่ แซ่บๆจ้า มาค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะ นั่งพื้น มาค่ะมากินข้าวด้วยกันมากินขนมจีนจ้าทุกคนค่ะ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องตีนไก่ Signature สำคัญนี่ น่ากินไหมคะ Signature สำคัญคือ ผักมาเป็นถาดเลยเจ้า ผักมาเป็นถาดเลย อันนี้เป็น ผักกระถินนะคะ เม็ดกระถิน เม็ดกระถินเม็ดใหญ่มากดูดิ อืม กินผักชะอม ชะอมก้านเขาแบบ อ่อนมาก มาค่ะ มาค่ะ ใครยังไม่ได้กินกินข้าว มากินขนมจีนด้วยกันเด้อ อืม ขนมจีนกับ ผักอันนี้มันเข้ากันมากเลย ผักชะอมเนี่ย ชะอมยอดโตๆ สาระแหน่ สาระแหน่กินกับลาบเนาะ อร่อยไหมคะ
อือฮึ
อารมณ์แบบ อารมณ์คิดถึงบ้าน อารมณ์คิดถึงบ้านคิดถึงเมืองไทยเลยอยากแบบ นั่งกินกับพื้นแบบนี้เนาะ อยู่อยู่อีสานบ้านเราอยู่ศรีสะเกษเนี่ยไป กลับไปบ้านก็กินแบบนี้ค่ะนั่งกินแบบนี้พาลูกพาสามีฝรั่งนั่งแบบนี้แหละนั่งพื้น ไม่ได้มีโต๊ะนั่งกินข้าวเหมือนบ้านคนอื่นหรอกค่ะ อืม ผักสดๆ ซื้อมาเมื่อวานถ้าเกิด ไม่รีบกินอ่ะมันก็จะเหี่ยวจะเฉาเนาะมันก็จะไม่อร่อยค่ะ มันก็ต้องรีบกิน ซื้อมาก็ซื้อแบบ ซื้อแบบพอกิน มันซื้อมาตุนไม่ได้มันแช่แข็งไม่ได้เนาะพวกผักเนาะ อร่อย น้ำยาปลากระป๋องอร่อยมาก ทำน้ำยากะทิใส่อะไรก็ไม่อร่อยเท่าปลากระป๋อง อืม เออ ผักตาแหน่ก็เริ่มร่วงแบบ ดำแล้วอะ นั่งกินกับน้องโซเฟียสองคนค่ะพ่อ พ่อยังไม่ตื่น พี่แฟรงค์ยังไม่ตื่น เมื่อคืนเขาดื่มกับเพื่อนเขาจนถึงตีสามตีสี่ อืม หายาก คิดถึงแจ็คกี้ไหมคะ
อือฮึ
อืมแล้วหนูดูอะไรอ่ะ แจ็คกี้ก็ยังอยู่บ้านคุณลุงนะคะ กินขนมจีนนะมันต้องกินมือนะคะ เพื่อนๆมันถึงจะอร่อย มันถึงจะแซ่บ จะบอกว่าน้ำยาแบบ เข้มข้นอร่อยมาก ผักชะอมยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ ทอดไข่เนาะไข่ชะอมกินกับ น้ำพริกกะปิเนาะ อืม วันที่สิบห้าพฤษภาแล้วค่ะ แต่ อากาศข้างนอกเหมือนตอนเดือนเอ่อ เดือนมีนาเลยอะ ร้อนเหรอคะต้องเป่าด้วยค่ะ อืม เอาน้ำไปเอาน้ำ
โอ้ย
ภาคเหนือนอร์เวย์มีอะไรให้ดูเยอะค่ะ หน้าร้อนก็จะมีแสงเอ่อ พระอาทิตย์เที่ยงคืน หน้าหนาวก็จะมีแสงเหนือให้ดูนะคะ อืม กินเก่งเดี๋ยวนี้อ้วนมาก แต่จะไม่ซีเรียสหรอกค่ะ เรื่อง อ้วนผอมทุกวันเนี่ย ขอให้สุขภาพเราแข็งแรงกินอาหารให้ครบห้าหมู่ก็พอละ โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอตัวไปแทะตีนไก่ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสะใภ้นอร์เวย์ by Joy Family ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย หนูสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ